อันตัวฉันของฉันนั้นใช่หรือ ตัวฉันคือสมบัติแท้แน่นอนไหม เฝ้าเพียรถาม ตัวตนฉันเป็นใคร มีสิ่งใดเป็นของฉัน พรรณนามา
ตัวฉันนี้มีสี่ธาตุเป็นฐานใหญ่ คือดินน้ำลมไฟเป็นกายฉัน เหตุปัจจัยประชุมครบในฉับพลัน เป็นตัวฉันขนานเรียกว่าตัวตน คือขันธ์ห้าว่าด้วยกายมาเป็นหนึ่ง เวทนาบังเกิดขึ้นทันควันหนา สัญญาจำทั้งใหม่เก่าเกิดตามมา สังขารคิดพรรณนาเข้ามาพลัน วิญญาณรู้ทำหน้าที่คอยรองรับ ประดุจดั่งห้องพักไว้สั่งสม เวทนาเกิดสัญญาจำสังขารคิด วิญญาณรู้ในบันดล จบเวียนวน จบดับขันธ์ ทั้งหมดได้คืนแดนเดิม